เอาละครับแฟนหมัดมวยครับแม่ เดี๋ยวมาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับหนุ่มหน้ามนลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลนะครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผมอยู่กับ Kaew Fairtex ครับสวัสดีครับแก้ว โอ้โห หล่อจริงๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดปีมีเมียกี่คนนะ
มีเมีย <laughs> ก็ยังไม่มีครับ
<laughs> ตอบยากตอบยากนะฮะเป็นไงแก้วเป็นมวยถนัดซ้ายไหมเหรอ
ครับถนัดซ้ายครับ
แล้วทำไมฮุกขวาได้เหมาะเหม็งเลย
ก็พอดีจังหวะจังหวะก้าวไป สวนเขา มาพอดีครับกำลังผมก็สวนไปพอดีครับ ครับ
คือก่อนหน้านั้นนี่พยายามหลอกเขาว่าออกแข้งซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายใช่ไหมครับ
ครับพอพอได้จังหวะพอดีจังหวะก็เลยฮุกพอดีครับ ครับ
นี่ถือว่าเป็นมวยชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับต่อยเวทีมวยมาตรฐานนี่เก็บค่าดูค่าชมสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบนี้เก็บล้านแตกแน่นอนครับสำหรับ Kaew Fairtex หายหน้าหายตาไปไหนจากเวทีมวยเรื่องของมวยไทย
อ๋อผมหายไปพักหนึ่งครับผมก็ ไปเป็นทหารครับ อยู่ที่ อ่า กองทัพภาคที่สองครับ ครับผมก็ ต่อยมวยสากลสมัครเล่นให้กับสโมสรทหารบกครับ
ต่อยมวยกองทัพด้วยนะฮะมวยสากลชิงแชมป์อะไรในไทยที่ผ่านมาก็ต่อยด้วยนี่
ครับต่อยครับที่ผ่านมาก็ต่อยครับ
แล้วเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ได้เหรียญทองครับ
ได้เหรียญทองนะครับนี่แหละครับถึงได้บอกว่าระวังแล้วก็จับตามหมัดของเจ้าแก้วให้ดีๆนะครับเพราะว่าไปเรียนรู้ไปเรียนทักษะเรื่องของหมัดมวยมาเนี่ยโอ้โหแล้วว่ามวยสากลมวยไทยต้องให้เขาอยู่แล้วมวยไทยเนี่ยอยากเจอกับใครบ้างชั่วโมงนี้
ชั่วโมงนี้เหรอครับก็ใครก็ได้ครับก็พิกัดเท่ากันครับพร้อม ก็พร้อมที่จะ ทำร่างกายแล้วก็ ทำฟอร์มขึ้นมาใหม่ครับ ครับ
เรียกว่าขอกลับมาภาคนี้ขอ ลดได้เต็มที่เท่าไหร่แก้ว
ผมเหรอครับเต็มที่น่าจะร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเลยนะโอ้โหตัวต่อยเยอะมากรุ่นแก่ๆเหมือนกันนี่พวกเจ้าเลิศศิลานี่ก็ไปต่อยกันมาที่โคราชนี่
ครับผม
เสมอกันมา
ครับเสมอกันมาครับ
ตอนนี้เลิศศิลาที่เขาเดินสายหาเงินดอลลาร์ที่สหรัฐแล้ว แล้วตอนนี้แก้วเดินสายชกต่างประเทศบ้างไหมฮะ
ผมก็ยังครับผมก็เริ่มเพิ่งเพิ่งจะกลับมาที่ค่ายก็มี มีเดือนสิงหาครับน่าจะไปที่ประเทศจีนครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแม่ ทางบ้านก็ไม่ใช่ว่าจะฐานะดีนะแก้วนะเพียงแต่ว่าใช้วิชาความรู้จากเรื่องของศิลปะมวยไทยนี่แหละครับทำมาหากินจนตอนนี้ต้องบอกว่าเงินเก็บนี่สตุ้งสตางค์นี่เพียบแล้วนะ
ก็พอใช้ครับ
ทุกอย่างมีครบหมดแล้วยกเว้นเมียเหรอฮะ
ก็ครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว
ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อผ่านพี่ได้ไหม
<laughs> ได้ครับได้ครับ
แม่เก่งบนเวทีนะครับแต่พอคุยเรื่องผู้หญิงนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันนักมวยครับเอา Kaew มีอะไรจะฝากถึงแฟนหมัดมวยมั่ง
ครับผมก็ขอ ฝากแฟนมวยช่วย ให้กำลังใจผมแล้วก็ผมจะกลับมา ทำร่างกายทำฟอร์มขึ้นมาใหม่ครับ
ภาคนี้เอาดีแน่นอน
ครับผมภาคนี้ ต้องเอาดีครับ
ต้องดีต้องดีให้ได้ด้วยนะ
ต้องดีให้ได้ครับ
เอาละครับนี่แหละครับให้กำลังใจกันต่อไปครับสำหรับลูกหลานเมืองเจ้าพ่อพญาแลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมกับ Kaew ลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวไปเจอกับพี่แก่แล้วก็พี่ต้อยห้วยโป่งทางนู้นครับ